เช็คดวงความรักไปกับหมอดาวนะคะ คืนนี้ คุณกล้าไหมคะ คุณกล้าที่จะถามไพ่หมอดาวไหมว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่ดิวอยู่เนี่ย เขามีคุณคนเดียวหรือเปล่า เขามีคนอื่นนอกจากคุณไหมนะคะ ถ้าคุณกล้านะคะ หยุดฟังแล้วก็ลุ้นไปกับหมอดาวนะคะ หมอดาวจะนับหนึ่งถึงสามนะ ขอช่วงที่หมอดาวนับหนึ่งถึงสามเนี่ย ให้คุณนึกถึงหน้า คนที่คุณคุยอยู่หรือดิวอยู่นะคะ น้อมจิตน้อมใจตั้งจิตดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม คนที่คุณคบหาดูใจอยู่เนี่ย เขามีคนอื่นไหมนะคะ สำหรับคุณแล้ว คุณมองว่าเขาเนี่ยคือคนที่ใช่ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้น พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปแบบ แบบเหมือนอัศจรรย์ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์สำหรับคุณที่คุณได้เจอเขานะคะ คุณรู้สึกว่านะคะ เขาเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ มาดูนะคะว่านอกจากคุณแล้วเขามีคนอื่นไหมนะคะ ไปที่สองนะ เขามีคนอื่นไหมสำหรับคุณเนี่ยนะคะ คุณจริงใจกับเขามากเลยนะ กับความสัมพันธ์นี้คุณตั้งใจมากนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขานะคะ แต่ดูเขาสิ เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า ว้าวนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นรักแรกพบ เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะ เจอกันนะคะ แบบฟุกๆนะคะ เข้ามาในชีวิตเขาแบบเหมือนคุณสองคนน่าจะเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นของที่มีค่าสำหรับเขานะคะ เขาดูแล้วนะคะ มีลุ้นนะคะว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่มีใครนะคะ มาดูซินอกจากคุณแล้วเขามีใครไหมในเมื่อเขามองว่าคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขาเนี่ย สรุปแล้วเขามีคนอื่นไหมนอกจากเรา ว้าว <laughs> ต้องขออภัยอย่างแรงนะคะ คนที่คุณกำลังตั้งใจดิวอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่เสน่ห์แรงซะด้วยสินะคะ ตอนนี้เขาน่าจะคุยอยู่มากกว่าสองนะ นอกจากคุณเนี่ย เขามีคุยอยู่ค่ะ เขามีคนเข้าหาเขาเรื่อยๆ เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่นะคะ อยู่ในสถานะที่ทุกคนก็อยากเข้าหานะคะ หนึ่งละนะคะ หน้าที่การงานนะคะ สองบุคลิกนะคะ สามเป็นคนจิตใจดีซะด้วยสินะคะ แล้วก็ภูมิฐานซะด้วยนะคะ มีแต่คนอยากเข้าหาเขานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ นอกจากคุณแล้วนะคะ เขายังมีคนอื่นที่คุยอยู่นะคะ แต่จะบอกว่าจริงใจแค่ไหนนะคะ น่าจะเป็นคุณแหละที่มาเต็งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สบายใจได้นะ คุณคืออันดับหนึ่งแล้วล่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่มีคนคุยนะ อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจนะคะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะนะคะ ถ้าใจคุณยอมรับก็คือพลังงานของคุณ แต่ถ้าใจคุณไม่ยอมรับกับพลังงานไพ่สามใบนี้ ก็แสดงว่าพลังงานสามใบนี้ไม่ใช่ของคุณค่ะ